สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ อ้าว ออกห้องกันแล้วไป ฮะ เอามาแล้ววะ โอ้ วันนี้หนองน้ำเย็นสบายครับพี่น้อง ทีมงาน LED เรา นี่ครับ ผู้พันโอ อ้าว ผู้พันโอ ทำไมไม่ใส่รองเท้า
ถ้ามันขาดหมดแล้วครับ
นะ
ขาดหมดแล้ว
เอ้า ซื้อมาให้หลายคู่ขาดแล้วสิ
พื้นมันเละ
โอ้ย ตายแล้ว ใส่รองเท้าไง ไม่เลือกดูดีๆ นี่ อย่างนี้นี่
พื้นมันสอด กาวๆ นี่
พี่น้อง LED เขากำลังลงจอครับ เอาครับ ผมลงไฟแล้วครับ อึ๊บ โอ้ ปูสาดเตะมือเหรอพี่น้อง เอา มื้อแลงนี่วงสองก็อยู่ห่างกันไม่กี่กิโลนะครับ ประมาณ 20 โลนะครับ วงสอง 20 กว่าโลครับพี่น้อง อยู่บ้านเสือโกกครับ วงหนึ่งอยู่ที่นี่นะครับ บ้านหนองไผ่ครับ อยู่อำเภอเดียวกันครับพี่น้อง แต่ว่าคนละตำบลครับ ห่างกันไม่ไกลนะครับ ทั้งวงหนึ่งและวงสอง
30 โลประมาณ 30 กว่าโลนี่แหละครับ
30 มือ 20 กว่า
ประมาณนี้แหละ
ประมาณ 30 โลนะ ไม่เกิน 30 โลนะ ประมาณนะครับพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นสระ เป็นหนองหมู่บ้านครับพี่น้อง ถอยครับ ถอยครับ ออกเป็นช่วงๆ ครับ งาน LED เฮาครับ ยาสูบ เอาก็ดีๆอยู่นั่นสิ มันแม่ง เนี่ยใช้กัน ทยอยครับส่งเป็นตัวต่อครับ น้องนั่งหางเครื่องกำลังลงนะครับพี่น้อง น้องนั่งหางเครื่องเขาก็ลงล่างนะครับ กำลังลงล่างครับ ยูทูบเบอร์สาวสวยพี่น้อง
เจ้าภาพ
โอ้หมื่นเลย
เงินเหรอ
แป้ง
แป้งฮะ
ไปที่ขาวอากลากเยอะพี่น้อง
140
บัตรละ140 บาทนะครับ งานนี้บัตร140 บาท
โอ้ยหมื่นเลย
ไปเลยให้จับเหรอ เอาทีแล้วครับพี่น้อง นี่ก็กำลังจะลงเสาไฟนะครับ เอ้ผมพี่น้องยามมากนะครับ FC มาปูเสื้อปูสาดครับ ทีมงานเราก็ลงงานไปนะครับ ลงจอลงยังไปครับ ที่ประดับกับกำลัง ติดตั้งฟอหน้านะครับ โอ้สนามมือนี่ยาวครับพี่น้องบ่ค่อยบ่กว้างแต่ยาวครับ โอ้ยาวครับ
อันนี้เอามามิ เอา
<laughs> เออ เออ เออแต่ว่าเราว่าจะบ้างหันแล้วนะ
กูไปนี่กูบ่ได้ยินน้ำมาเจ้า
เออทำงานต้องเร็วกว่านั้นเร็วเร็วกว่านั้นต้อง speed กว่านั้นอีกเออ เอาพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งคันรถครับ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับหนึ่งคันรถ เอาพอ หมดแล้วครับหนึ่งคันรถครับ FC มาปูเสือปูสาเจนะครับขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับ สำหรับคลิปนี้ บ่มีอย่างอื่นนอกจากคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้พัน